รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ เป็นรถบ้านสไตล์เดิมๆค่ะทุกท่าน รถมือสองตามสภาพและตามอายุนะคะ คันนี้รถยนต์ Honda City ปี ศูนย์แปด รถบ้านเดิมๆ เครื่องเกียร์ยังดี ภาษี หกแปด เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ เบาะกำมะหยี่เดิมๆ แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างไม่มีเสียงดัง รถสามารถใช้งานวิ่งทางไกลได้ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อยู่แถวรังสิตคลองหนึ่งธัญบุรี สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดมินได้ใส่รายละเอียดและเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้นะคะ เพื่อท่านจะได้สะดวกต่อการคุยเจรจานัดชมรถกันนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ